ฟลุ๊ค เกริกพล ประวัติพระเอกคาสโนว่าสู่ซีอีโอ หล่อรวยตัวพ่อ ฟลุ๊ค เกริกพล ดาราหนุ่มเจ้าของฉายาคาสโนว่าเมืองไทยที่ทั้งหล่อรวยเก่ง มารู้จักฟลุ๊ค เกริกพล ประวัตินักแสดงมากเสน่ห์เจ้าของหัวใจทายาทเศรษฐีหมื่นล้านกัน พระเอกสุดหล่อแห่งยุค เก้าสิบ คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จสูง ทั้งกระแสความนิยม ยอดเรตติ้งละคร พ่วงด้วยรางวัลการันตี ต้องยกให้ดาราหนุ่มคนนี้เลย ฟลุ๊ค เกริกพล ที่นับตั้งแต่เข้าวงการมาจนถึงวันนี้ เขายังคงความหล่อเอาไว้ไม่มีเปลี่ยน แม้จะห่างหายจากงานละครไป แต่ด้านข่าวบันเทิงชื่อของเขาก็ยังเป็นที่สนใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ครอบครัว ธุรกิจต่างๆ สำหรับใครที่อยากรู้จักหนุ่มสุดเพอร์เฟคคนนี้ให้มากขึ้น เรารวบรวมฟลุ๊ค เกริกพล ประวัติดารากับมุมที่น่าสนใจเขามาฝากกัน ฟลุ๊ค เกริกพล เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นบุตรของมานิต มัสยวานิช มีน้องสาวหนึ่งคนคือพั้นชนมาศ มัสยวานิช อดีตนักแสดงสาววัยรุ่นด้านการศึกษา ฟลุ๊คเรียนโรงเรียนประจำที่สหรัฐอเมริกาเป็นเวลา สี่ ปีที่โรงเรียนนานาชาติ และระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ชีวิตบนเส้นทางบันเทิง ฟลุ๊ค เกริกพลเข้าสู่วงการบันเทิงช่วงอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี โดยมีผลงานทั้งถ่ายแบบ เดินแบบ โฆษณา มิวสิกวิดีโอเพลง คิดถึงเธอ ของแรปเตอร์ และพรุ่งนี้ไม่สายของทาทายัง ก่อนที่ชิมลางละครเรื่องแรก ลัดฟ้ามาหารัก และแจ้งเกิดเป็นทางการจากละครเรื่อง ทอฝันกับมาวิน ประกบนางเอกใหม่ในยุคนั้นอย่างอ้อมพิยดา ส่งผลให้ทั้งคู่โด่งดังเป็นพลุแตก ด้วยความคู่จิ้นที่แฟนละครอินสุดๆ และมีผลงานต่างๆ ตามมามากมายเช่นเพลงประกอบละคร โดดเดี่ยวไม่เดียวดาย ดวงไฟในพายุ สี่แผ่นดิน ผลงานภาพยนตร์เรื่องกำแพง ซึ่งเขาคว้ารางวัลพระราชทานพระสุรสวัสดีครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตุ๊กตาเงินดาวรุ่งฝ่ายชาย มาครองได้สำเร็จ ตามมาด้วยละครเวที วิมานเมือง รวมถึงมีงานพิธีกรและออกอัลบั้มเดี่ยวหนึ่งชุด จากบทบาทนักแสดงเขาได้พัฒนาตัวเองไปสู่การเป็นเจ้าของรายการหนีเที่ยวกันของตัวเอง ปัจจุบันฟลุ๊ค เกริกพลมาทำรายการร่วมกับนาตาลี ฉายาคาสโนวาเมืองไทยด้านชีวิตส่วนตัวฟลุ๊ค เกริกพลได้รับฉายาจากสื่อมวลชนว่าคาสโนวาเมืองไทย ด้วยความหล่อเนี้ยบเจ้าเสน่ห์บุคลิกคล่องแคล่วมั่นใจ แถมยังคบหากับสาวๆ ระดับนางเอกและนางแบบแถวหน้าของวงการมากมาย เริ่มด้วยนุ่น สุนิธา ตามมาด้วยสาวรุ่นพี่อย่างซอนย่า คุนลิ่ง ก่อนจะหันมาคบหากับเต๋าสโรชา และนางเอกหน้าหวานร่วมช่องตุ๊กตาอินทิรา ที่หลายคนคิดว่าจะรักกันยาวแต่จู่ๆเขาก็ประกาศแต่งงานกับโบชยดา ลิ่วเฉลิมวงศ์ อดีตพิธีกรรายการตีสิบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากคบหากันมา สอง ปี และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคือน้องอาชิ หลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา ห้า ปี ฟลุ๊คก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้หย่าร้างกับสาวโบแล้ว ตามติดมาด้วยข่าวคราวความรัก แป้งอรจิรา ที่เกิดสปาร์คและคบหากับหนุ่มฟลุ๊คในกองละครเรื่อง นารีสโมสร แต่ไม่นานเขาก็หันไปคบกับเซเลบริตี้สาว แพงขวัญข้าว มีกระแสรักๆเลิกๆอยู่หลายช่วง กระทั่งหนุ่มฟลุ๊คบอกลาและเดินหน้าความรักครั้งใหม่กับนาตาลีเจียรวนนท์ นักแสดงสาวและทายาทนักธุรกิจชั้นนำของเมืองไทย ความรักลงตัวมาถึง สิบ ปี ทั้งคู่ก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกัน ปัจจุบันมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือนาตาชามัสยวนิช เป็นอันปิดตำนานคาสโนวาและเขาก็กลายมาเป็นคุณพ่อสุดอบอุ่นของลูกๆไปแล้ว นอกจากชีวิตในวงการบันเทิง หนุ่มฟลุ๊คยังเป็นคนที่สนใจด้านการลงทุนมาตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี เมื่อมีรายได้จากการแสดงก้อนโตเข้ามาตั้งแต่วัยรุ่นช่วงแรกๆ คุณพ่อของเขาก็จะเข้ามาช่วยบริหารจัดการเรื่องการเงิน โดยเปิดพอร์ตนำเงินไปลงทุนในหุ้น แต่เมื่อโตขึ้นฟลุ๊คก็ได้เรียนรู้การบริหารความเสี่ยง เริ่มลงทุนในสิ่งที่ตัวเองถนัดและชอบ ทั้งในตลาดหุ้น คอนโดมิเนียมบ้าน รวมทั้งซื้อที่มีมูลค่าเพิ่ม เลือกลงทุนในหลายๆ สินทรัพย์ ซึ่งในช่วงหลังเขาเฟดตัวออกจากงานละครและผันตัวไปทำธุรกิจมากขึ้น หลังจากปรับบทบาทจากนักแสดงพิธีกรมาสู่วงการธุรกิจ ฟลุ๊คเกริกพลก็ก้าวขึ้นมานั่งแท่น เอ็ม ดี บริษัทบริหารธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารเสริม รวมถึงเป็นกูรูในด้านการบริหารการเงิน มันนี่โค้ชวิทยากร นอกจากนั้นยังเป็นยูทูบเบอร์ ทำรายการท่องเที่ยวและไลฟ์สไตล์ คอยอัปเดตแฟนๆ และกลับมารับงานละครบ้างพอให้หายคิดถึงอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งหล่อเก่งและรวยครบสูตรแบบนี้เอง จึงทำให้ฟลุ๊คเกริกพลยังครองตำแหน่งหนุ่มในฝันของสาวๆ อย่างยาวนานมาจนถึงวันนี้